Hello Hello วันนี้เราจะมาปลุกเหล่าสัตว์ที่นอนหลับไหลอยู่บนหญ้า มาเล่นเซิร์ฟสเก็ต ตัวแรก เจ้า buffalo ควาย นี่เสียงคุ้นๆไหมมอ โอ้ยเดินเป๋ไปทางนู้นแล้ว เฮ้ย แล้วเราก็เจอเจ้า tiger เสือ มายืนอยู่ตรงนี้งั้นยืนเป็นเพื่อนกันดีกว่า โอ้ นั่นเจ้ากอดซิลล่า กอดซิลล่า โอ้ ดู สีแสงสีที่หลังของมัน สุดยอดไปเลย ไปเลย งั้นหาตัวที่เดินช้าๆมาต่อสู้กันดีกว่า จะมีตัวไหนต่อกรต่อสู้กับกอดซิลล่าได้ไหมนะเนี่ย เอาเลย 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 เอา ทำไมหยุดเดินล่ะ นั่นไง นั่นไง จะล้มแล้ว จะล้มแล้ว กอดซิลล่าเป็นผู้ชนะ ว้าว เย้ ไปเลย แม่วัว cow วัว ออนเน่ไม่พูดอย่างนั้นลูก อ้าว แม่วัวทำไมเดินกระเพกอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห ขาคู่นี่เอง ขาวัว นี่กระโดดลงน้ำไปดีกว่าไหมปิ้ว อ้าว โอ้ย งั้นเจ้ากอริลลาดีกว่า กอริลลา คิงกอริลลา โอ้โห โหดจัดเล่นเซิร์ฟไม่ได้เลย dog หมา นี่ ผิวปะล่ะ ผิวสุดๆไปเลย โอ้โห ยกล้อยกขา ทางนี้สิ เอ้ย <laughs> ผิวแล้วหัวทิ่ม bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ bye bye โอ้เหลืออีกเพียบเลยที่ยังไม่ได้รีวิว อย่าลืมติดตามนะจ๊ะ กดติดตามด้วย